สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่ติดตามใน YouTube และติดตามใน Facebook ครับ มื้อนี้ไทยสารคาม Channel ครับ พาพี่น้องเข้ามาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำสะสมนะครับที่ไหลมาจากทางจังหวัดชัยภูมิผ่านมาทาง บ้านไผ่นะครับแล้วก็เข้าสู่พื้นที่ของอำเภอโกสุมพิสัยตอนนี้มวลน้ำดังกล่าวนะครับ เข้าสู่พื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สถานการณ์น้ำณตอนนี้นะครับพี่น้องสังเกตได้ว่า มวลน้ำครับเริ่มขึ้นมาในระดับที่ค่อนข้างน่า เป็นห่วงอยู่นะครับเพราะว่า จากระดับฝั่งนะครับพี่น้องนะครับ ฝั่งตรงนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับเคยขาดครับ เคยขาดแล้วก็สร้างความเดือดร้อนนะครับพี่น้องที่อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำซีนี่ ค่อนข้างมหาศาลอยู่นะครับ ก็สังเกตได้จากอันนึงก็คือต้นสำสาตัวนี้แหละครับ ตะเกาเนี่ย ช่วงที่น้ำท่วมเวลาเนี่ยคือ จะขึ้นมาจนถึงบริเวณยอด ต้นสำสาเนี่ยครับบริเวณนี้นะครับบริเวณเนี่ยยอดใหม่มันขางเทิงนะครับ ยอดข้างล่างนี้นะครับที่ท่วมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ ถ้าจะดูจากริมตลิ่งนะครับริมฝั่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวอยู่แค่ประมาณ1 เมตรหรือสิว่าถึงนะครับอาจจะอยู่ประมาณ80หรือ70 เซนนะครับ ให้พี่น้องเข้าเบิ่งฟังทางนี้นะครับ ฟังทางของสะพานบ้านท่าสองคอนนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ แม่น้ำเนี่ย มวลน้ำนี่มา จากหลายพื้นที่นะครับ รวมไปถึงบางส่วนก็มาจากทางของ ขอนแก่นนั่นก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่มา ร่วมกันอยู่ที่แม่น้ำซีตรงนี้แหละนะครับ ก่อนที่มวลน้ำตรงนี้นะครับจะลงไปที่ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ต้องบอกว่า มาในเขาช่วงนาของฤดูมรสุมแบบเต็มตัว มันเพิ่งเข้านะครับมันเพิ่งเข้าเพียงแต่ว่ามวลน้ำสะสมที่มาจากพื้นที่ต่างๆนะครับมันไหลลงมาถ่อนที่แม่น้ำซีก็เลยให้ปริมาณของน้ำนะครับ เกิด เรียกว่าเอ่อล้นในหลายพื้นที่นะครับเมื่อกี้ผมผ่านไปที่ บริเวณแกงเรื่องจาน เฮาก็ได้เห็นถึง ระดับน้ำที่มันเอ่อล้นขึ้นมาซึ่งแกงเรื่องจาน รับน้ำมาจากทางโคกอ แล้วก็เมื่อวานได้มีโอกาสไปที่ขอนสัก ทางวังจาน ทางโกสุมพิสัยพุ่นละ อันนั้นก็รับมวลน้ำมาจากทาง บ้านไผ่มาจากชนบท มาจากแถวมันจาคีรี ซึ่งน้ำดังกล่าวก็มาจากชัยภูมินะครับขออภัยนะครับมาจากชัยภูมิ แล้วก็ลงมาสะสมอยู่ที่ แม่น้ำซีตรงนี้นะครับถือว่าตรงนี้กลายมาเป็นจุดรวมน้ำอีกที่หนึ่งก็คือมันไปรวมอยู่ที่ จังหวัด รวมอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ก็เฮ็ดให้ตอนนี้ ล่าสุดนี่น้ำท่วมบุงลิ่งเลยบุงลิ่งอยู่โกสุมพิสัยนี่ท่วมแล้ว หลายคู่หลายคนก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับเมื่อกี้ผมมาจากแกงเรื่องจานเขาเจ้าก็ได้ปลาอยู่พี่น้อง เขาเจ้าได้ปลาเขาเจ้าได้ หาอยู่หากินครับ พี่น้องหมู่เสี้ยนแหเสี้ยนปลาก็ยกแหแน่สะดุ้งแน่ นะครับ แล้วก็ผู้ที่บากบ้านแหก็เดี๋ยวนี้ก็ไปขอนกันอยู่แถวคอนซักพุ่นล่ะพี่น้องนะครับบางส่วนนะครับบางส่วนก็ขอนกันอยู่แถว ท่าตูม สองฝากฟังตอนนี้ต้องยอมรับว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วง ถ้าเกิดว่ามีมวลน้ำสะสมเข้ามาอีกเนี่ย แน่นอนว่าผู้ที่รับผลกระทบนี่ก็คือพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำซี แต่จาก ข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังมีกระแสมาว่า สิมี พายุเข้ามาในประเทศไทยนี่อีกหลายลูกอยู่ กว่าเราจะพ้นจากหน้าของมรสุมไปกว่าสิพ้นจากหน้าฝนไปเนี่ย ถือว่าตรงนี้เป็นสัญญาณเตือนพี่น้องนะครับเป็นสัญญาณเตือนว่าปีนี้น้ำท่าจะมาแรง ฉะนั้นพี่น้องที่อยู่แถบแม่น้ำซี อยู่แถบติดฝั่งแม่น้ำหรือว่าเป็นที่ลุ่มต่ำนะครับก็ควรระมัดระวัง เตรียมสิ่งเตรียมของของท่านเพื่อที่สิรอรับว่า สักมือหนึ่งนะครับเกิดว่ามีน้ำบางที่มันบ่ได้มาตกในพื้นที่ของมหาสารคามดอกนะครับ มันมาตกอยู่จังบ้านไผ่ตกจังชัยภูมินี่นะครับมันก็ได้รับผลมาแบบนี้แหละนะครับจริงๆแล้วในบ้านเฮานะครับก็ได้รับผลกระทบก็คือ มันมีมวลน้ำสะสมมาเนี่ยประมาณ 2-3 มื้อแล้ว มวลน้ำสะสมซึ่ง เขาเรียกว่าเกิดจากพื้นที่ของเฮาเองแหละนะครับแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่มาจากของต่างจังหวัดแล้วก็มาลงที่แม่น้ำชีก็จะเห็น แม่น้ำแบบนี้แหละนะครับคือพี่น้องก็เลยได้เห็นบรรยากาศว่าหลายคู่หลายคน ประสบปัญหาความเดือดร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับพี่น้องที่ทำงานที่ทำนาที่ทำเกษตรกรรม นะครับเลือกสวนไรหน้าหลายคนตอนนี้ได้รับผลกระทบความเสียหายเนื่องจากว่ามีน้ำท่วมแล้วก็ถนนหนทางนะครับถนนการเกษตรก็ขาด คันแท่หน้านะครับก็ขาด บางหม่องที่บ่เคยมีน้ำก็มีบางของเคยมีน้ำแล้วตอนนี้ก็ท่วมนะครับหลายๆหม่องตอนนี้ ก็งบประมาณจากท้องถิ่นก็ กำลังทยอยลงไปซอยนะครับท้องถิ่นใดที่มีเงินสะสมไว้หลายมีเงินเกินว่าเป็นเงิน สำรองเพื่อช่วยในกรณีฉุกเฉินไว้หลายก็ได้ซอยพี่น้องได้ท่านอกท่านใจแหน่จักหน่อยอยู่นะครับแต่ว่าบางหม่องที่ บ่ทันมีเงินสะสมหรือว่ามีเงินสำรองจ่ายในกรณีฉุกเฉินนี่บ่หลายเนี่ย ก็คงต้อง ค่อยๆทยอยซอยกันไปนะครับพี่น้องก็ซอยเจ้าของไปนำนะครับเนาะก็ถือว่าให้พี่น้องเฮาได้เห็นการอัปเดตล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุดสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามอยู่ที่บ้านท่าสองคอนครับที่ผมอยู่นี่นะครับคือสะพานบ้านท่าสองคอนขามเลียงนะครับบริเวณที่ไปบ้านทางบ้านกอกขามไปทางหมู่จะเป็นขามเลียงไปทางหม้อไม้นะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นสภาพแบบนี้ผมจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็พยายามเก็บบรรยากาศของ สภาพของวิกฤตน้ำนะครับในพื้นที่ มหาสารคามให้พวกเราได้เห็นนะครับเพื่อที่สิให้พี่น้องนะครับได้ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่า ฮอดห่วงไหนฮอดมือไหนพี่น้องสิได้เตรียมตัวถูกนะครับจะพยายามอัปเดตให้ทุกวันทุกวันครับเพื่อที่พี่น้องในพื้นที่ของมหาสารคามพี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแถวร้อยเอ็ดยโสธรที่จะรับน้ำต่อไปเนี่ยนะครับได้เตรียมตัวของท่านได้ท่านนะครับก่อนที่อีหยังมันสิสายเกินไป พี่น้องก็สิ ได้ฮู้ว่า มื้อนี้ระดับน้ำคือส่ำนี้มื้อนี้ระดับน้ำลดลงส่ำนี้นะครับแต่ การว่าลดลงเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะน้อยครับเมื่อมันขึ้นแล้วเนี่ยผมบอกว่าถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ยบรรยากาศของตรงนี้นะฮะ มันจะไม่เหมือนแบบนี้ เดี๋ยวพี่น้องก็จะได้เห็นว่าของปีที่ผ่านมานะครับปี64เนี่ยนะครับ น้ำบ้านเฮามันหลายขนาดใด ก็ผมก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้เห็นแล้วนะครับแล้วก็หลายๆพื้นที่เองก็ เขาเรียกว่า ยังไม่ทันได้หายเหนื่อยหายคอหายใจหรอกนะครับ ก็ต้องมารับกับน้ำมวลใหม่นะครับซึ่งเป็นน้ำสะสมมาจากพื้นที่อื่นแต่ว่าเราเป็นอยู่ในที่ น้ำผ่านนะครับมันก็ต้อง ธรรมดาพี่น้องนะครับ ต้องรับสภาพแบบนี้ต่อไปให้ได้นะครับเพราะว่า ยังพายุมาอีกหลายลูกอยู่นะครับ พายุยังมาอีกหลายลูกแล้วก็แต่ละลูกเนี่ย ผมบอกเลยว่าสาหัสสากรรจ์แน่นอนนะครับเพราะว่า หลายๆพื้นที่ตอนนี้มันเริ่มอิ่มน้ำแล้วก็เริ่มพร่องน้ำมาที่ แหล่งน้ำแล้วก็มาที่ แม่น้ำที่เป็นสายหลักนะครับเริ่มพร่องน้ำออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบางเขาเรียกว่าเขามันกำลังสิม่านทองนะครับเนาะเขากำลังสิม่านทองถ้าเกิดว่ามันท่วมม่านมันหลายเนี่ยพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาก็สิบ่ได้ผลผลิตฉะนั้นหลายหม่องหลายบ่อนเขาเจ้าก็เลยพยายามสิพร่องน้ำออกมาก็คือพยายามสูบน้ำออกมามาใส่ในแหล่งน้ำสาธารณะแน่เอามาใส่ตามคูคลองตามลำห้วยตามแม่น้ำสาขานะครับเฮ็ดให้แม่น้ำที่เป็นสายหลักเนี่ยน้ำเอ่อล้นนะครับ ก็ ใช้ กระบอกเสียงตรงนี้นะครับในการบอกจากกับพี่น้องบ้านเฮาแล้วก็ได้ ซอยเป็นสัญญาณการเตือนนะครับพี่น้องที่ประกอบสัมมาอาชีพอยู่ที่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำชีนะครับทั้งมหาสารคามลงไปสุรินทร์ยโสพุ่นละพี่น้องครับยาวลงไปที่อุบลราชธานีพุ่นละนะครับก็คอยติดตามนะครับบรรยากาศแบบนี้ ติดตามสถานการณ์แบบนี้นะครับว่าสถานการณ์น้ำมันสิเพิ่มขึ้นหลายปานใดแล้วก็พี่น้องในบ้านเฮานี่นะครับ จะมีวิธีในการป้องกันแล้วก็แก้ไขรวมไปถึงแนวทางที่จะ เตรียมตัวล่วงหน้านี่อย่างไรนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามเบิ่งในเรื่องของพยากรณ์อากาศซึ่งตอนนี้ก็หลายๆแหล่งนะครับหลายๆแหล่งก็พยายามที่สิ ดึงทั้งข้อมูลจริงทั้งข้อมูลปลอมมาพี่น้องก็ลองติดตามในเรื่องของประกาศของจังหวัดนะครับประกาศจังหวัดแน่หรือว่าประกาศจากกรมอุตุแน่มันสิมีออกมาเป็นฉบับฉบับครับคลอดออกมาคลอดออกมาเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้ตัดสินใจว่า มื้อนี้นะครับน้ำจะขึ้นในระดับใดนะครับลงระดับใดนะครับหรือว่าพี่น้องจะ กดติดตามใต้คลิปนี้นะครับเพื่อที่จะ กดติดตามนะฮะเพื่อที่จะรอรับการแจ้งเตือนนะครับจากผมเนี่ยนะครับ ที่ค่อยรายงานนะครับพี่น้องเฮาได้ เบิ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีมวลน้ำขึ้นมาผมก็สิมาบอกให้ฟังถ้าเกิดว่าน้ำลดลงไปผมก็สิมาบอกให้ฟังคือเก่าพี่น้องนะครับฝากพี่น้องบ้านเฮานะครับกดติดตามกด Subscribe โอ้ยบอกคือเด้นะครับ อยู่ใต้ล่างคลิปนะเด้อนะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วก็วันพรุ่งนี้ถ้ามีเวลานะฮะจะไปดูอีกพื้นที่หนึ่งจะเป็นพื้นที่ตรงไหนเดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ เพื่อที่จะมาบอกเล่าในเรื่องเล่าของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามและกับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับขอบคุณท่านครับที่ตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ